สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ ฤดูร้อนก็ผ่านพ้นไปนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงก็จบสิ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ก็เป็นไปตามวาระนะคะ ของประเทศฟินแลนด์นะ ซึ่งมีให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งสี่ฤดูนะคะ แล้วก็ทั้งสี่ฤดูนี้ก็จะมีกิจกรรมให้ทำอย่างมากมายเพื่อนๆ โชคดีนะคะที่ปีนี้เนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่สดใสนะคะ เพราะว่ามีหิมะตกลงมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ทำให้โดยรอบของประเทศฟินแลนด์นะตอนนี้มีแสงสว่างนะคะ ก็จะทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่โหดร้ายที่สุดนะคะ ในรอบปี เพราะว่ามันจะมีความ ความมืดนะคะ ความมืดมันจะมาตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ปลายเดือนตุลาพอมาเข้าพฤศจิกายนเนี่ย มันก็จะมืดนะคะ แสงสว่างเนี่ยจะมาโผล่อีกทีหนึ่งก็ประมาณเกือบเที่ยงวันนะคะ อาจจะมีนิดๆนะคะ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยในประเทศฟินแลนด์เนี่ยยังไม่มีหิมะตก คือว่าอุณหภูมิเนี่ยความเย็นเนี่ยมันยังไม่ถึงศูนย์นะคะ อุณหภูมิความเย็นเนี่ยมันยังยังไม่ถึงศูนย์หรือว่ายังติดลบไม่พอเนี่ยพอฤดูฝนช่วงเดือนตุลาเนี่ยฝนตกตลอดเป็นบางช่วงเนี่ยยาวมาถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยก็จะกลายเป็นจะกลายเป็นตกลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหิมะแบบแฉะๆเพื่อนๆเนื่องจากว่าอุณหภูมิด้านล่างเนี่ยมันยังไม่มีจุดแข็งตัวนะคะทำให้หิมะฝนที่ตกลงมาเนี่ยทำให้ฝนที่ตกลงมาเนี่ยไม่แข็งตัวแล้วก็ไม่กลายเป็นหิมะนะคะ ก็เป็นสาเหตุทำให้ฤดูช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุด บางวันเนี่ยแทบไม่มีแสงแดดนะคะ มืดทั้งเดือนนะคะ แต่ปีนี้นะคะพอวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนแล้วเนี่ย หิมะตกเพื่อนๆ พอหิมะตกบวกกับอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ ณ ตอนนี้ประเทศฟินแลนด์เนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่ศูนย์องศานะคะ หิมะที่ตกลงมาเนี่ยก็จะค้างติดตามพื้นถนนนะคะ ทำให้เกิดแสงสว่างนะคะ บางช่วงก็ตกแรงนะคะ ตกหนักก็ บวกกับอุณหภูมิศูนย์องศาก็หิมะก็จะค้างติดตามต้นไม้นะคะ ตลอดทั้งเมืองฟินแลนด์ เดือนนี้นะคะ มีแสงสว่างเพื่อนๆ ทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยหรือหรือว่ารู้สึกเพลียนะคะ ความมืดเนี่ย ความที่มันมืดตลอดทั้งวันมืดตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นเนี่ย ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้วก็อ่อนเพลีย เพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับแสงสว่างที่สร้างความสดใสให้กับ เรานะคะ วันนี้นะคะ นิวก็นำ ต้นไม้นะคะที่นิวปลูกด้วยน้ำเนี่ยมา ล้างทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดขวดน้ำทำความสะอาดหินที่อยู่ภายในขวดน้ำนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดรากไม้ด้วยเพื่อนๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าชุดนี้นะคะ อายุของต้นไม้รวมแล้วเนี่ยสองปีกว่า ก็ไม่ตายเพื่อนๆ ช่วงแรกเนี่ยนิวจะเปลี่ยนน้ำเนี่ยทุกสามเดือนนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยนิวเปลี่ยนน้ำแค่ปีละสองครั้งแค่นั้นเองนะคะหกเดือนครั้งหนึ่งแล้วก็ล้างทำความสะอาด รากต้นไม้ก็ยังอยู่รวมทั้งต้นไม้เนี่ยก็ยัง ผลิออกใบใหม่ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ถือว่าเป็นการ ปลูกที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเพื่อนๆ นิวนะคะก็ได้ ซื้อนะคะ ต้นมอนสเตอร่าเสือขาวนะคะ มาหนึ่งต้นนะคะ คือเป็นการซื้อเนี่ยหารสามกับเพื่อนชาวฟินแลนด์นะ เพราะว่าต้นมันราคาแพงมาก หนึ่งต้นตอนนั้นราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบยูโรนะคะ นี่ก็หารสาม พอต้นมันโตแล้วเนี่ยเราก็มาตัดยอดตัดกิ่งนะคะ แบ่งกัน นิวก็นำ ยอดที่ตัดที่ได้มาเนี่ยมาเพาะรากนะคะ ตอนนี้นิวจากที่ได้มาหนึ่งกิ่ง ตอนนี้มันกลายเป็น สามสี่ กิ่งแล้วนะคะ อยู่ในน้ำ นิวก็จะนำ ต้นมอนสเตอร่าเสือขาวเนี่ย คือใบจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีลายสีขาวนะคะ มาปลูกแซมในกระถางนี้นะคะ แต่ตอนนี้ ต้นที่ได้มาเนี่ย รากมันยังไม่แข็งแรงนะคะ นิวก็ต้องรออีกประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ ให้รากมันแข็งแรงและสมบูรณ์เนี่ย นิวก็จะเอามาเสียบรวมกันในกระถางใบนี้นะคะ ให้มันมีสีสันขึ้นมาหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันจะมีแค่สีเขียวกับสีขาว มีแค่สองต้นนะคะ การปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้ด้วยน้ำในกระถางเนี่ย ข้อดีคือเราต้องการที่จะโชว์รากต้นไม้นะเพื่อนๆนะ แล้วข้อสำคัญเลยเนี่ย ต้นไม้ที่ปลูกด้วยน้ำเนี่ย ความสูงมันจะไม่มี แต่รากมันจะออกมาเรื่อยๆ ความเขียวก็จะสดใสนะ ความ ความเขียวก็จะคงเดิม แต่ความสูงของต้นไม้ไม่มี แต่ตั้งแต่นิวปลูกมาเนี่ย สองปีกว่า สองปีครึ่งเนี่ย เพิ่งจะมามี เพิ่งจะมาออก ออก ออกช่อใหม่ ออกใบใหม่ ปีนี้นะเพื่อนๆนะ คือหมายความว่าการเจริญเติบโตของมันเนี่ยช้ามาก แต่ก็ไม่ตาย แล้วก็ง่ายต่อการดูแล ง่ายต่อการเลี้ยงดู แล้วข้อสำคัญเลยเนี่ย การปลูกต้นไม้ด้วยน้ำเนี่ย มันเป็นอะไรที่เก๋ไก๋มาก มันจะให้ความคลาสสิกมากในที่ทำงาน หรือว่าที่บ้าน และดูแลง่ายเพื่อนๆ ข้อสำคัญคือดูแลง่าย อย่างเราไม่อยู่บ้านสักเดือนหนึ่งเนี่ย กลับมาก็ไม่ตาย เพราะว่าเราใส่น้ำเต็มขวด น้ำนี่กว่ามันจะระเหยเดือนหนึ่งเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาไม่กี่ น้ำเดือนหนึ่งถ้าเราไม่เติมเนี่ยมันจะระเหย เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่เมืองร้อนเพื่อนๆ น้ำมันก็จะระเหยช้า ดูแลง่าย นิวก็เชิญชวนนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ลอง ลองปลูกต้นไม้ด้วยน้ำดู ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตาม ขอให้มันเป็นใบ ใบเขียวๆอะ ถ้าเรามาแช่น้ำเนี่ย มีรากทุก ทุกต้นนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเรา กับเราเนี่ย ไปปักชำกิ่งหรือว่าตอนกิ่งกับต้นไม้ แต่ว่าไอ้การชำเนี่ย มันจะใช้ดินใช้ ใช้แกลบใช่ไหมคะ ในการ ในการชำ แต่อันนี้เราเป็นการชำชนิดหนึ่ง แต่ว่าเราใช้น้ำในการชำเพื่อให้เกิดรากเท่านั้นเองเพื่อนๆ ง่ายปลูกง่าย ถ้าหากว่าสนใจก็ลอง ลองปลูกดูนะคะ นี่ก็เป็นผลงานในการจัดต้นไม้ในขวดนะคะเพื่อนๆนะ